เพื่อนมาบ้านดีใจ ดีใจ
ไม่รักมอสหรอก แต่ดีดขั้นสุดเลยนะคะ เมื่อเห็นหน้ามอสมาบ้านค่ะ โมเมนต์สุดน่ารักนะคะ น้องเกลกับเพื่อนมอสค่ะ
โอ้โหดีใจ
เด็กญี่ปุ่นหรือเปล่าคะเนี่ย
ดีใจเพื่อนมาบ้านดีใจ ดีใจ
เพื่อนมอสของน้องเกลทำถึงขั้นสุดถูกใจพี่พี่ เอฟ ซี พี่เลี้ยงออนไลน์สุดๆไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ พี่มอสของน้องเกลมาอัปเดตโมเมนต์สุดน่ารักกับแคปชั่นบอกว่าสวัสดีตอนเที่ยง
ไอ้
เหมือนเลย
มอสกับมอสกับเออไม่ใช่ไอ้กับเกลใครสวยกว่ากัน
เกลแล้วแหละแหม
ต้องให้โลกรู้ต้องให้โลกรู้
ว้ายเกลเกลมายืนนี่
ยืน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 
ยืน
หันมา
หันมาหันมาหันมา เออ ไหนทำหน้าเหมือนกันปะยิ้มยิ้มยิ้ม เหมือนปะมอส
ไอ้
เหมือนเลย
ซึ่งเพื่อนมอสได้รวบรวมโมเมนต์สุดน่ารักแบบน่ารักมากๆ ระหว่างทุกคนที่อยู่รอบตัวน้องเกลกับน้องเกลค่ะ ซึ่งมีแต่โมเมนต์สุดน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ
ซาลาเปาสิคะ
ไส้อะไรคะเนี่ย ไส้อะไร
ไส้บลูเบอร์รี่
โอ้โห กินให้ดูหน่อย
นี่ไหมครับเปา
อ่ะล่ะ หมออยากกินไส้หมูแดง ได้ไหมคะ เจ๊
ไม่มี
นี่ไงหมูแดง
ไม่ใช่
ซึ่งแต่ละโมเมนต์นะคะก็จะมีแต่โมเมนต์ Exclusive แบบ Top Secret นะ คิดว่าพวกเราคงไม่มีโอกาสได้เห็นแน่ๆค่ะ ถ้าพี่มอสไม่เอามาแชร์นะคะ อย่างเช่นโมเมนต์ที่คุณดาราสาวเจอเพื่อนมอส เจอหน้าเพื่อนมอสอาการก็ดีดๆแบบนี้เลย แล้วก็บอกว่าไม่รักมอสได้ยังไง
ที่ลม อ๋อที่เมื่อเช้าเราส่งมา ลวก ลวกเลยเหรอ
เขามีข้าวแกงด้วย
ต้องขอขอบคุณเพื่อนมอสที่นำโมเมนต์สุดน่ารักนี้มาแชร์ให้พวกเราได้รับชมกันนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนเข้าไปคอมเมนต์เข้าไป
พายส่งไปให้แม่นะ
กดไลค์กันแบบถล่มทลายเลยนะคะ
ให้คุณแม่ดูเหรอ
พี่ๆท่านใดนะคะ อยากไปติดตามมอสสามารถเข้าไปติดตามได้เลยค่ะ ในอจอก็มีตัดต่อก็มีนะคะ
พายส่ง
มอสโซมี่นะคะ พิมพ์ตรงตัวเลยค่ะทุกคนเข้าไปรับชมไปกดไลค์กดหัวใจให้พี่มอสได้เลยนะ
พายส่งไปให้แม่นะ
ให้คุณแม่ดูเหรอ
ใช่ พาย